คุณเหมียว หาห้องน้ำไม่เจอเหรอครับ
เปล่าค่ะ
อ๋อ สวยใช่ไหมครับ นี่ของสะสมพ่อผมเองอะ ตอนเด็กๆผมก็ช่วยพ่อทำบ่อยๆนะ อยู่แบบนี้แล้วมันดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ คุณเหมียวก็ชอบผีเสื้อเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โจ้
อ้าว อาม่า
เขาตายแล้วใช่ไหม เงินเยอะแยะที่โจ้เอาไปฝังน่ะมันมาจากไหน บอกม่ามาได้ไหมลูก
อาม่า ลบรูปซะ
โจ้บอกม่ามาก่อนสิ
อาม่าอย่ามายุ่งนะ
ได้ ม่าไม่ยุ่งก็ได้
เดี๋ยว
อะไร
ลบรูปซะอาม่า
ก็บอกความจริงม่ามาสิ
ความจริงอะไรม่า ผมบอกให้ม่าลบรูปไง
ก็บอกความจริงมาก่อนสิ
ม่าผมบอกให้ม่าลบรูปไงครับ
ก็บอกความจริงมาก่อนสิมาไม่บอก
ลบรูปก่อนม่าผมบอกให้ม่าลบรูป
ไม่จุกมันจะบอกความจริงกับม่าบอกมาก่อนไม่บอก
ลบรูปอยู่นี้ผมบอกให้ม่าลบ อาม่า อาม่า
อาม่าคะ พี่โจ้คะ รีบโทรเรียกรถพยาบาลเร็วค่ะ อาม่าคะ พี่คะ ตอนนี้มีคนบาดเจ็บอะค่ะ พี่ช่วยส่งรถพยาบาลมารับด่วนเลยนะคะ ใช่ค่ะ ตรงผาสุกวิลล่าซอย6นะคะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ